อ๋อรับรางวัลจากแม่ก่อน
ขอบคุณครับ ปวดหลังวันนี้หายปวดหลังแล้วฮะเดี๋ยวปวดอีกเดี๋ยวปวดใหม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจ จ้า จ๋า ฮะ อะไรนะ
ก็ถามว่าปวดตรงไหนคะ
ปวดตรงไหน เดี๋ยวนวดให้ โอ้ย
อ๋อครับ
อยากได้ตำรวจคุ้มครองสักคน
อยาก
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องถึงตำรวจแล้วถ้าเป็นคนเนี้ยพี่อยู่ก็ได้ อ่ะโอเคครับ
ฮะ พวงมาลัยเยอะกว่าพี่ให้อีก พี่มีแค่นี้เอาครับเอาหมดขอบคุณครับ ได้ครับแม่
นี่เขาคุยกันรู้เรื่องด้วยนะ
ขอบคุณครับ แต่พี่รักหนู พี่อายพวงมาลัย ไม่ต้องอาย อ่ะเก็บไปอ่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องอายครับ
ขอบคุณครับ
เพราะว่า
เอาไหมให้จับมือจับมือ จับมือไหม
ไม่ต้องอายพี่ไม่ต้องอาย
ครั้งแรกในชีวิตที่เจอน้องขอบคุณครับครั้งแรกผมไม่เจอพี่เหมือนกันครับ ครับอะไรนะ
ไปไรอันเรากลับบ้านกันเถอะไป
ตำรวจตำรวจ
ไม่ต้องเรียก ไม่ต้องไปเรียก
อ๋อขอบคุณครับ โอ้ยดูหัวเราะ
เดี๋ยวยืนเฉยๆให้พี่ติดยศก่อน
ได้ครับ
ทั้งหมดแถวต้อง
แถวต้องว่าแล้ว5 เม็ดสบายแล้ว
อะไรคือ5 เมตร
นี่ไงน่าจะเกินนะเนี่ย
อ๋อหมายถึงลูกอมฮาร์ทบีทเมื่อกี้นี้
ลูกอมเนี่ย5 เม็ดเกินนะ พี่แพ้พวงมาลัย พี่มี100 เดียว ไม่เป็นไรแต่พี่รักมารัก ดูหัวเราะหนูน่าจับ
อาจจะ
เราเล่นแล้วนะ ตำรวจอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องร้อง
สักพักหนึ่ง
เราเล่นเข้าใจเข้าใจ
อย่าไปห้ามแค่นั้นเองเดี๋ยวพี่เขาก็เหนื่อยไปเอง
อย่าไปห้าม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้โหขอบคุณครับน่าไปแคสแสดงหนังผี
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไม
ผ่านเลยหัวเราะเมื่อกี้ผ่านเลยเป็นแม่มดเลยเนี่ย
เฮ้ยถ้าเกิดแสดงหนังผีนี่เราต้องหัวเราะขนาดไหนเหรอเดี๋ยวลองสิ
นี่อ่ะพี่หัวเราะหัวเราะอีกทีหัวเราะ
สมมติ
ขอซื้อตัวไปชัยภูมิ รอพี่รวยก่อนนะ ตอนนี้พี่จนอยู่อุ้ยหัวเราะหัวเราะจริงใจมาก
สมมุติว่า
ครับ
ไรอัน
ครับ
ได้เล่นละครเป็นหนังผีใช่ไหม
หนังผีครับ
ถ้าเกิดเวลาผีออกมาจากเราเป็นสมมติเราเป็นผีนะสมมตินะ
เราเป็นผีเราเป็นผี
เราจะขำให้คนกลัวแบบไหนประมาณไหน
โอ้โห
อ่ะลองดูดิ น่ากลัวกว่านี้ต้องดังกว่านั้น เพื่อความยิ่งใหญ่และน่ากลัวเป็นหนังผีระดับอินเตอร์ต้องดังกว่านี้ ถ้าดังได้มากกว่านี้ก็ยิ่งดี
โอ้ย อะไรนะ ผู้ได้หอน
เอานู่นนู่น
หมาหอนเนี่ย
นู่นนู่น
นี่เขาเลี้ยงหมาไว้10 กว่าตัวหลังเวที
ครับ
อะไรนะ เอาเบอร์มานี่โทรไปคุยที่บ้านที
อย่าเลย
อย่าเลย
อย่านะ
ไม่น่า
ถ้าเกิดได้ไปจริงๆอะรำคาญทั้งคืนเลยนะ
โอ้โหย ตำรวจอยู่ไหน
เอ๊ะคุยทางนู้นบ้างคุยทางนู้นบ้าง
อยากคุยทางนี้มั้ง
จ้าจ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่จ๋าไม่โกรธไม่โกรธ
ไม่เป็นไรโอ้ไม่มีโกรธ
แต่จำ
ฮะ
ครับ
จะจำไว้ว่าเคยเจอพี่ที่นี่
จะจำไว้ ใช่จะวันไหนทำหนังผีจะเอามาจ้างขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณยุ้งข้าวเรคคอร์ดแล้วก็ขอบคุณเวิร์กพอยต์ด้วยนะครับที่
ขอบคุณครับ ครับผม
ทำให้น้องได้มาเจอกับทุกๆท่านนะครับในวันนี้
จะ หยิบเองด้วย
ครับ
ไม่หยิบให้นะให้หยิบเองให้หยิบใส่มือเองขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ อะไรนะฮะ เราเฉาใจ ติดรอพระเจ้าหัวใจ
อ๋อ
เดี๋ยวขอโทรหาเลอันแป๊บหนึ่งเพลงนี้ของเลอันเขาขอบคุณครับ
ต้องโทรหาไรอันด้วยเหรอ
ดำเนินจ๋าเดี๋ยวมาทวงนะแม่นะขอร้องเพลงเร็วให้จบก่อน
ครับครับ
ขอบคุณครับ อะไรนะลืมพูดซิปไม่ลืมแน่นอนเช็คมาดีแล้วเมื่อกี้
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาขอเพลง
อ๋อขอเพลง มาร้องเพลงกันดีกว่า
ตอนนี้จัดเพลงใน
กินยาผิดซอง
จัดเพลงในสคริปต์ก่อนนะครับเดี๋ยวก็
ครับผม ไม่มี ไปอยู่ที่ไหนเห็นใครต่อใครเรียกผมบิลลี่พอผมยกมือชี้ดูเหมือนสอนรามตอนอายเขิน จมูกโด่งโด่งมันสอรพงษ์เหลือเกินวันก่อนมีคนเอิญว่าไอ้เบิร์ดธงชัยแม่นบอก มีคนมาขอลายเซ็นจนมือเป็นหวัดสองหูได้ยินชัดลูกชายสมบัติใช่ไหมน้อง หากเล่นละครจะคู่สี่เหลี่ยมคงเหมาะจอแต่ให้ผมวิเคราะห์ไอ้ผมนั้นเหมาะกบสุวรรณาน แต่งตัวไปงานวัยรุ่นพากันมารุมชี้เรียกผมว่าแดนนี่ทูบีดูสิอะไรจะปานนั้น ขอถ่ายรูปด้วยยอมเสียเวลาไม่ว่ากันอยากให้ออกเทปคู่ควันกับน้องเบนพรชิตา อะไรหนักหนาเริ่มมีปัญหาเรื่องความหล่อ ผมจึงไปหาหมอขอร้องคำปรึกษา หมอตรวจร่างกายไม่ทันเท่าไรก็ยิ้ม บตาบอกทุกอย่างที่เล่ามาเพราะผมกินยาผิดซอง แต่งตัวไปงานวัยรุ่นพากันมารุมชีเรียกผมว่าแดนนี่ทูบีดูสิอะไรจะปานนั้น ขอถ่ายรูปด้วยยอมเสียเวลาไม่ว่ากันอยากให้ออกเทปคู่ควันกับน้องเบนพรชิตา อะไรหนักหนาเริ่มมีปัญหาเรื่องความหล่อ ผมจึงไปหาหมอขอร้องคำปรึกษา หมอตรวจร่างกายไม่ทันเท่าไรก็ยิ้มสบตาบอกทุกอย่างที่เล่ามาเพราะผมกินยาผิดซอง หมอตรวจร่างกายไม่ทันเท่าไรก็ยิ้มสบตาบอกทุกอย่างที่เล่ามาเพราะผมกินยาผิดซอง
ปรบมือดังๆครับ
ขอบคุณครับกินยาผิดซองฮะ
ครับผม